เรื่อง ละลายเพราะเธอ เรื่องย่อ คิมหัน อายุ ยี่สิบเจ็ด หนุ่มเจ้าของร้านไอศครีมสูตรโฮมเมด ที่ยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ต้องแป๊ะต้องพรีเมียมตั้งแต่รสชาติยันการจัดวางหน้าร้านทว่ากลับขาดคนช่วยงานเพราะพนักงานเก่าลาออกกระทันหัน จนกระทั่งเร อายุ ยี่สิบเอ็ด เด็กมหาลัยที่กำลังหางานพิเศษ ช่วงปิดเทอมเดินเข้ามาสมัครด้วยรอยยิ้มสดใส แต่ไร้ประสบการณ์การขายของโดยสิ้นเชิงชอบทำอะไรตามใจตัวเองมองโลกในแง่บวกขี้เล่นและชอบ ลองของ จนคิมหันปวดหัวอยู่ตลอด สองคนเหมือนน้ำแข็งกับไฟ แต่ในความขัดแย้งกลับมีความอบอุ่นบางอย่างที่กำลังค่อยๆละลายหัวใจของทั้งคู่ ติ้ง ตอนที่ผมเดินเข้ามาในร้านไอศครีมชื่อ After Cone ครั้งแรก ผมไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แค่อยากหาร้านหลบแดดเดินเข้ามาปุ๊บก็เจอแอร์เย็นเฉียบปั๊บสมชื่อ After Cone ที่ให้ความรู้สึกเย็นสบายเหมือนเพิ่งกินโคนหมดไปทั้งอัน แต่สิ่งที่ทำให้ผมลืมความเย็นไปเลยก็คือใบหน้าของเจ้าของร้านครับ ไม่ใช่แค่หล่อแต่คือหล่อแบบเงียบๆ เงียบจนผมแทบไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเลยตอนเขาหันมาถามว่า รับอะไรดีครับ ผมยิ้ม รับสมัครพนักงานใหม่ครับ เขาชะงักนิดหนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ประสบการณ์ ไม่มีครับแต่กินเก่ง ผมไม่แน่ใจว่ารอยขมวดคิ้วของเขาน่ารัก หรือหงุดหงิดแต่สุดท้าย เขาก็ยอมให้ผมนั่งลงสัมภาษณ์ โดยมีผู้ช่วยร้านอีกคนชื่อพี่พาย ช่วยเป็นกรรมการ และดูจะขำกับผมมาก คืนนั้นผมได้รับข้อความว่า เริ่มงานพรุ่งนี้สิบโมง ไม่มีชื่อไม่มีอีโมจิ ไม่มีคำว่า ยินดีด้วยด้วยซ้ำ แค่ประโยคสั้นๆกับความรู้สึกดีใจที่เกือบทำโทรศัพท์หลุดมือ พอถึงวันทำงานวันแรกผมมาถึงก่อนเวลา สิบห้า นาที แน่นอนว่าเจ้าของร้าน ก็อยู่ก่อนแล้วเนียบ ตั้งแต่ผมถึงป้ายหน้าร้านยันหลังตู้ไอศครีมเขายืนจัดถ้วยเรียงสีสันอยู่ในตู้โชว์อย่างตั้งอกตั้งใจ มาเช้าดีครับ เขาทักแต่ตายังจ้องถ้วย ก็อยากได้ใจเจ้าของร้านครับ ไม่แจก เอาคนอะไรพูดน้อยแต่ทำไมคำพูดมันมีน้ำหนักจังวะ ผมเริ่มเรียนรู้ว่างานในร้านไอศครีมไม่ได้แค่ยืนสวยๆขายของมันมีทั้งการเตรียมวัตถุดิบจดออเดอร์ล้างถ้วยตักไอศครีมให้ถูกขนาดและที่สำคัญคือต้องจำให้ได้ว่าแต่ละรสคืออะไร วันแรกของผมผ่านไปพร้อมรอยเปื้อนไอศครีมบนเสื้อเชเบตรสส้มตกพื้นและเสียงถอนหายใจของเจ้าของร้าน ที่ผมเริ่มแยกได้แล้วว่าอันไหนหงุดหงิดจริงอันไหนแค่ทำหน้านิ่ง หลังร้านตอนเย็น นายรู้ไหมว่านายจำรสรัมเรซินผิดเป็นมะม่วงไปกี่ครั้งแล้ววันนี้ สองครั้งครับแต่คนกินก็ยังยิ้มอยู่นะ เขาอาจจะเมาจากรัมไปแล้วก็ได้ ผมหัวเราะเขายืนพิงตู้เย็นแขนไขว้มองมาที่ผมเหมือนกำลังประเมินราคาไอติมหลอดหนึ่ง คุณคิม ผมเรียกชื่อเขาออกมาแบบไม่มีพิธี ทำไมถึงเปิดร้านไอศครีมเหรอครับ เขานิ่งไปนิด เพราะมันเย็นและมันไม่พูดมาก โดนอีกดอก แต่พี่พายเล่าให้ผมฟังทีหลังว่าร้านนี้เปิดมาได้สามปีแล้ว และคุณคิมทำทุกอย่างเองเกือบหมด ตั้งแต่คิดสูตรทำรสจัดร้านยันออกแบบเมนูเขา ไม่ใช่แค่เจ้าของร้านธรรมดาเขาเป็นนักออกแบบที่ลาออกจากงานประจำเพื่อมาเปิดร้านในฝันของตัวเอง ผมเลยรู้สึกชอบเขาเข้าไปอีกนิดหนึ่ง วันที่สามของการทำงานผมเริ่มมีไอเดียใหม่ คุณคิมครับถ้าเราทำรสใหม่เป็นรสโคลาระเบิดจะขายดีไหม จะขายเด็กสิบขวบเหรอ ก็ใช่ไงเด็กชอบระเบิดด้วยแถมเราทำเป็นสีรุ้งได้นะ เขามองผมนิ่งแล้วก็พูดประโยคเดิมแบบไม่มีน้ำเสียง ไม่ผ่าน ถึงเขาจะปฏิเสธไอเดียผมทุกครั้ง แต่ผมกลับชอบเวลาที่เขาเงียบแล้วหันมามองเหมือนกำลังเก็บคำพูดของผมไว้ในตู้เย็นลับส่วนตัวแล้วค่อยๆพิจารณาทีหลัง ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของร้านไอศครีมคนนี้จะละลายได้ไหม แต่ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่า ใจผมนั่นละลายตั้งแต่วันแรกแล้วต่างหาก ผมชื่อเรครับและตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำงานในร้านไอศครีมไม่ใช่แค่การตักให้สวยแต่ยังรวมไปถึงตักให้รู้ใจด้วย ลูกค้าคนหนึ่งที่ชอบมากินช่วงบ่ายสามของทุกวันเธอมักจะมองตู้ไอศครีมสักพักก่อนถามว่า วันนี้มีรสอะไรใหม่ๆไหมครับ ทุกครั้งคุณคิมจะตอบว่า ยังครับ แต่ผมรู้ดีว่าที่เขาตอบแบบนั้นไม่ใช่เพราะไม่มี แต่เพราะยังไม่พร้อมให้ใครชิม หลังร้านมีตู้เย็นอีกตู้หนึ่งครับ ตู้ลับที่ไม่มีชื่อรสไม่มีป้ายไม่มีใครแตะต้อง และก็แน่นอนว่าผมแอบเปิดดูไปเรียบร้อย ผมไม่ได้แค่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรหรอกนะ แต่ผมอยากเข้าใจเจ้าของร้านคนนี้ให้มากขึ้น อยากรู้ว่าเขาคิดรสชาติพวกนี้จากอะไร ในตู้มีไอศครีมถ้วยเล็กๆวางเรียงอยู่แบบ ไม่มีระเบียบรสหนึ่งเป็นสีเทานุ่มๆคล้ายงาดำแต่มีเม็ดเล็กๆคล้ายมะพร้าวอีกถ้วยเป็นสีส้มอ่อนแบบแครอทอแต่หอมหวานคล้ายกลิ่นดอกไม้ ผมแอบชิมหนึ่งคำ โหโห ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเหมือนกินความทรงจำแบบนุ่มๆลงไปทั้งคำอะ วันต่อมาผมลองเอาสูตรไอเดียตัวเองที่เคยเสนอไปมาปรับ ไอศครีมรสโคลาระเบิดยังคงดูเกินจริงไปหน่อยผมเลยลดระดับลงมาเป็นโซดาลิ้นจี่เพิ่มสีชมพูฟุ้งๆและใส่เจลลี่เล็กๆให้มีสัมผัสกรุบ ผมทำถ้วยเล็กๆแล้ววางไว้ข้างเครื่องชงกาแฟ ที่คุณคิมต้องเดินผ่านทุกเช้า เย็นวันนั้น เร่ เสียงทุ้มเรียกชื่อผมแบบเรียบๆครับ ผมวางผ้าขนหนูจากการเช็ดโต๊ะแล้วเงยหน้าขึ้น ถ้าอยากลองทำรสใหม่อีกอย่าชิมคนเดียวบอกผมก่อน ผมเลิกคิ้วหมายความว่าไงครับ เขามองมาสั้นๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนไม่มีอะไร แต่ผมกลับรู้สึกว่าใจตัวเองโดนคนป้ายรสหวานลงไปเต็มๆจะได้ช่วยกันปรับให้มันอร่อยถ้าคิดจะใส่เมนูจริง หืม เดี๋ยวนะ แปลว่าเขาคิดจะใส่เมนูจริง วันต่อมาร้านเปิดสายเพราะฝนตกหนักแต่ผมก็มาทันเวลาเหมือนเดิม อรุณสวัสดิ์ครับคุณคิม อรุณสวัสดิ์ครับพนักงานขยันเกินเงินเดือน อย่าพูดแบบนั้นสิครับเดี๋ยวผมจะละลายไปกับอากาศชื้นๆแบบนี้ พูดมากไปแล้ว เราเริ่มทดลองรสใหม่ด้วยกันตอนร้านเงียบในช่วงบ่าย คุณคิมมีสมุดจดสูตรที่เขาเขียนด้วยลายมือสวยมากมันเต็มไปด้วยบันทึกเรื่องรสชาติ texture อุณหภูมิที่ควรเก็บ เขาเป็นคนละเอียดในแบบที่ผมชอบ รสนั้นเมื่อวานชื่ออะไรครับ ยังไม่มีชื่อแต่นายตั้งให้ก็ได้ ถ้าคิดออก งั้นเรียกว่ารสใจละลายดีไหมครับ เขาหยุดจดแล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาคุณคิมมีแววบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน คล้ายจะขำคล้ายจะเขินหรือคล้ายจะรู้สึก แต่เขาก็พูดแค่ ตลก แต่เขาไม่ได้ลบชื่อออกจากสมุดนะครับ เขาเขียนคำว่าใจละลายลงไปจริงๆพี่พายเริ่มแซวผมมากขึ้นทุกวัน เรนายทำให้คุณคิมยิ้มตอนเช้าได้ว่าขนาดไอติมยังไม่ละลายแต่หน้าเขาละลายไปแล้ว ผมทำหน้าตายพี่ครับผมแค่มาทำงานนะครับ แต่ใจผมนั่งเต้นรัวเหมือนไอติมโดนแดดจัด แล้ววันหนึ่งผมก็กล้าพอจะถาม คุณคิมครับคุณเคยมีคนที่ชอบไอติมแต่ไม่ชอบคุณไหมครับ เขาหยุดตักแล้วมองมาที่ผม นายหมายถึงอะไร ก็แบบคุณอาจจะทำรสดีแค่ไหน แต่ถ้าเขาไม่ชอบคุณล่ะ คุณคิมวางถ้วยลงแล้วพูดช้าๆพี่ไม่ได้อยากให้ทุกคนชอบพี่แค่คนสำคัญบางคนชอบพี่ก็พอ ผมยิ้มบางๆงั้นผมก็หวังว่าจะกลายเป็นคนนั้นเร็วๆนี้นะครับ เขาไม่ตอบครับ แต่เขาส่งช้อนมาให้ และนั่นคือครั้งแรกที่เขาตักรสใจละลายให้ผมชิมโดยไม่พูดอะไร วันนั้นฝนตกอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้แค่โปรยเบาๆเหมือนวันก่อน มันเทลงมาอย่างบ้าคลั่งราวกับฟ้ารั่ว ร้าน After Cone ที่ปกติมีเสียงคนเดินเข้าออกกลับเงียบสงัดจนได้ยินเสียงเครื่องทำความเย็นในตู้ไอศครีมชัดเจน ผมกับคุณคิมยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยกันโดยไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว ฝนแบบนี้คงไม่มีใครมาแน่ๆผมพูดพลางมองออกไปนอกกระจกที่พร่ามัวด้วยละอองน้ำ ก็ถือว่าได้พัก งั้นเราเปิดเพลงฟังดีไหมครับ เขาเงียบไปสองวินาทีก่อนจะตอบเรียบๆเอาสิ เสียงเพลงแจ๊สเบาคลอในร้าน ผมกำลังนั่งแกะผลไม้สำหรับทำซอสรสใหม่ส่วนคุณคิมกำลังทำเบสไอศครีมอยู่ที่อีกมุม ไม่มีบทสนทนาแต่บรรยากาศกลับอบอุ่นแปลกๆคล้ายเราสื่อสารกันด้วยจังหวะของการทำงาน สักพักไฟในร้านกระพริบแปลกๆและแล้วพรึบ ไฟดับทั้งร้าน เอ๊ะเดี๋ยวครับ ผมรีบคว้าคบไฟจากใต้เคาน์เตอร์ส่วนคุณคิมยืนสงบนิ่งเหมือนไม่ตกใจอะไรเลย อยู่นิ่งๆไฟน่าจะมาเดี๋ยวนี้แหละเขาว่า แต่สิบนาทีผ่านไป ไฟก็ยังไม่มา เรานั่งเงียบกันใต้แสงไฟจากมือถือคุณคิมย้ายมานั่งตรงข้ามกับผมหลังเคาน์เตอร์ตรงโต๊ะเล็กที่ปกติไว้จัดของ หน้าร้านเงียบกริบมีแค่เสียงฝนกับเสียงลมหายใจที่เบาบาง คุณคิมครับผมเอ่ยเบาๆ หืม ตอนที่เปิดร้านใหม่ๆคุณเคยกลัวไหมครับว่าจะไม่มีใครชอบไอศครีมของคุณ เขาหลบตาไปนิดก่อนจะพูดอย่างช้าๆ เคยมากด้วย แต่กลัวไม่เท่ากับความเสียใจถ้าไม่ได้ลองทำ ผมนิ่งฟังแล้วเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมดีใจนะครับที่คุณเลือกเปิดร้านนี้ แล้วนายล่ะ เขาถามบ้างกลัวไหมเวลาทำอะไรโดยไม่แน่ใจ ผมนึกอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบ กลัวครับโดยเฉพาะเวลารู้ตัวว่าใจตัวเองเริ่มละลาย คุณคิมเงียบไปครู่ใหญ่ แล้วพูดเบาๆอย่าพูดอะไรแบบนั้นตอนอยู่ใต้แสงไฟละมันดูจริงเกินไป ผมหัวเราะเบาๆก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง ตอนนี้ไอศครีมละลายไปกี่ถังแล้วครับ สาม โอ้โหแพงแน่นอนคืนนี้ ไม่เป็นไรถือว่าแลกกับคำพูดนาย หืม เขามองมาที่ผมด้วยแววตานิ่งๆ ใจเริ่มละลายฟังแล้วคุ้มกว่าไอศครีมถังละร้อย ตายแล้วครับ ผมอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้ อยากจะขังแสงไฟจากมือถือกับคำพูดของเขาไว้ในขวด แล้วหยิบขึ้นมาฟังใหม่ทุกครั้งที่ผมรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่นานไฟก็ติดกลับมาอีกครั้ง ร้านกลับมาสว่างเหมือนเดิม แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่แค่ร้าน แต่หัวใจผมเองต่างหากที่ไม่เหมือนเดิม หลังไฟกลับมาไม่นานลูกค้าประจำคนหนึ่งก็เข้ามาแบบเปียกฝนเล็กน้อยเรารีบเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นเสิร์ฟไอศครีมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก่อนจะปิดร้านคืนนั้น คุณคิมเดินเข้ามาหาผมที่กำลังจะปิดตู้ เร่ ครับ ขอบคุณนะที่ทำให้ร้านนี้ไม่เงียบเหมือนเมื่อก่อน ผมหันไปยิ้มให้เขา ยินดีครับเพราะตอนนี้ผมก็ไม่เงียบเหมือนเมื่อก่อนเหมือนกัน เวลาผ่านไปสองเดือนแล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำงานที่ After Cone จากพนักงานพาร์ทไทม์ที่ทำไอติมหกทุกวันกลายเป็นคนคิดรสใหม่ที่คุณคิมเริ่มเชื่อใจให้ทดลองเองได้ จากแค่คนทำงานด้วยกันกลายเป็นคนที่คุณคิมมักมองหาเวลาร้านเงียบ และจากคนแอบชอบเงียบๆกลายเป็นคนที่เริ่มคิดว่าเขาอาจจะรู้ บ่ายวันหนึ่งขณะผมกำลังจัดโต๊ะหน้าร้าน คุณคิมเดินมาอยู่ตรงหน้าพร้อมถ้วยไอศครีมรสใหม่ที่ไม่เคยเห็น ลองชิมดูเขายื่นให้แบบสั้นๆผมรับมาอย่างสงสัยนี่ชื่อรสว่าอะไรครับ ยังไม่มีรอคนตั้งให้ ผมชิมคำหนึ่ง รสชาตินุ่มละมุนหอมวานิลลาอ่อนๆมีความเปรี้ยวเล็กๆคล้ายกลิ่นผลไม้ที่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่รู้สึกได้ชัดเลยว่า มันคือความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่พูดออกมา ผมขอตั้งชื่อว่าใจเธอได้ไหมครับ เขาเลิกคิ้วนิดหนึ่งใจเธอ ก็ผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงแน่แต่ผมอยากรู้ใจคุณมากพอๆกับที่อยากรู้ว่ารสนี้ทำจากอะไร คุณคิมไม่ตอบเขาแค่ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น ผมเลยพูดต่อด้วยหัวใจที่เต้นแรงที่สุดในชีวิต ถ้าผมบอกว่าผมชอบคุณตั้งแต่วันแรก คุณจะตอบยังไงครับ เขายังเงียบอยู่ ผมเริ่มใจแป้ว แต่ทันใดนั้นเขาก็เดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกก้าว จนเรายืนห่างกันแค่ลมหายใจ รสนั้นทำจากโยเกิร์ตน้ำผึ้งและความรู้สึกที่ยังไม่กล้าบอกใคร แล้วตอนนี้ล่ะครับ เขายิ้ม ยิ้มแบบเต็มปากครั้งแรกในชีวิตที่ผมเคยเห็น ตอนนี้บอกแล้ว หลังจากวันนั้นร้านไอศครีมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะมีรสใหม่ๆเยอะขึ้น แต่เพราะรอยยิ้มของเจ้าของร้านเริ่มกลายเป็นเมนูประจำวัน เราตั้งชื่อรสใจเธออย่างเป็นทางการ เขียนไว้ในเมนูว่าเฉพาะวันพิเศษ และลูกค้าก็ถามกันใหญ่ว่าวันไหนถึงจะมี ผมหันไปยิ้มให้คุณคิม แล้วเขาก็ตอบลูกค้าเรียบๆว่า วันไหนที่ผมอยู่กับเขาก็ถือว่าเป็นวันพิเศษแล้วครับ เอาแล้วไหมล่ะครับ ขนาดผมยังเขินเลย วันครบรอบหนึ่งเดือนที่เราคบกันอย่างเป็นทางการ คุณคิมไม่ได้พาผมไปดินเนอร์หรูหรา เขาแค่ปิดร้านเร็วแล้วจูงมือผมไปนั่งหลังร้านกินไอศครีมถ้วยเล็กๆด้วยกัน ไม่มีคำหวานไม่มีดอกไม้ไม่มีเทียน มีแค่ความเงียบที่อบอุ่นกับเสียงหัวใจที่เต้นไปในจังหวะเดียวกัน ถ้าวันหนึ่งนายเบื่อร้านนี้เบื่อไอศครีมเบื่อฉัน ผมจะไม่เบื่อคุณ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆ แล้วพูดเสียงนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่แน่นขนัด งั้นฉันจะทำไอศครีมให้กินทุกวันจนกว่านายจะเบื่อ แย่แล้วครับผมเป็นคนกินจุกมากนะ ก็หวังว่านายจะไม่จุกความรักของฉันก่อนแล้วกัน จากวันแรกที่ผมเดินเข้าร้านนี้โดยไม่ตั้งใจ มาถึงวันนี้ที่ผมไม่อยากเดินออกไปไหนอีกเลย ไม่ใช่เพราะไอศครีม ไม่ใช่เพราะแอร์เย็น แต่เพราะคนตรงหน้าผมคือบ้าน ไม่ว่าจะละลายไปกี่รส สุดท้ายแล้ว ผมก็ยังละลายเพราะเธออยู่ดี จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่เสิร์ฟความรักผ่านโคนไอศครีม ให้คนหนึ่งคนละลายหัวใจ
แค่ได้พบกันในวันธรรมดาแค่จะถามว่ารับอะไรดีครับในร้านไอศครีมมันธรรมดาแต่หัวใจฉันไม่ธรรมดาอีกต่อไปเธอไม่พูดเยอะแต่ฉันกลับยิ้มเธอไม่ต้องหวานแต่ฉันกลับละมุนทุกวันผ่านไปมันใจฉันละลายแค่เธออยู่ตรงนี้ ดูไม่รู้ว่าเธอคิดเหมือนกันไหมแต่ว่าตาคู่นั้นมันตอบอะไรบางอย่างในทุกถ้อยคำที่เธอไม่พูดตรงๆมันชัดกว่าในสักคำที่ละลายอยู่ตรงนั้นฉันละลายเพราะเธอไม่ใช่เพราะรักไหนไม่ใช่เพราะของหวานที่ใครก็ทำได้แต่เป็นเพราะเธอที่เงียบเงียบแต่เข้าใจแล้วความรู้สึกดีๆให้หัวใจฉันละลายไม่ต้องพูดก็รู้สึกไม่ต้องจับก็อุ่นไหวฉันละลายเพราะเธอละลายตั้งแต่วันที่เจอ เธอทำรสใหม่โดยไม่ต้องตั้งชื่อให้ฉันตั้งแทนโดยไม่ห้ามใจเธอนั่นแหละรสที่ดีที่สุดรสที่กินแล้วไม่เคยลืมเธอบอกแค่บางคำแต่ฉันก็จำขึ้นใจใจเราก็ไม่เท่าหัวใจที่เธอทำให้สว่างเพราะตอนที่เธอตักไอติมส่งมาให้ฉันฉันรู้แล้ว ว่ารักคืออะไรเพราะเธอไม่ใช่เพราะรสไหนไม่ใช่เพราะของหวานที่ใครก็ทำได้แต่เป็นเพราะเธอที่เงียบเงียบแต่เข้าใจแล้วความรู้สึกดีๆให้หัวใจฉันละลายไม่ต้องพูดก็รู้สึกไม่ต้องจับก็อุ่นไหว ฉันละลายเพราะเธอ ละลายตั้งแต่วันที่เจอ ไหนไม่มีเธอ ร้านนี้ก็มันแค่รสชาติวันไหนเธอหายไปไปใจก็ไม่ละลายเร็วไปหน่อยอยู่ด้วยกันทุกวันก็ยังอยากมองเธออีกบอกให้ไอศครีมละลายไปหมดแต่เธออย่าไปไหนเลย ฉันละลายเพราะเธอ รู้ตัวทุกนาที เพราะทุกวันในใจนี้ไม่มีใครทำได้ดีเท่านี้ เพราะเป็นเธอ คนเดียวที่พอดี ไม่ต้องเพิ่มท็อปปิ้งแค่เธอก็พอแล้วจริงๆไม่ต้องพูดก็รู้สึกไม่ต้องถามก็เข้าใจ ว่าฉันละลายเพราะเธอ ละลายไปทั้งใจเพราะเธอ ฉันละลายเพราะเธอรู้ตัวทุกนาที รสหวานในใจนี้ไม่มีใครทำได้ดีเท่านี้เพราะเป็นเธอที่แก้วที่พอดีไม่ต้องเพิ่มท็อปปิ้งแค่เธอก็พอแล้วจริงๆ ไม่ต้องพูดรู้สึก ไม่ต้องถามความใจ ว่าฉันละลายเพราะเธอ ละลายไปทั้งใจเพราะเธอ